สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่สิบเก้านะครับวันอาทิตย์ครับ กรกฎาคมหกสามครับ ผมก็ได้เอา กระท่อนหรือมาต้องลงหมดแล้วครับ นี่ครับลำต้นของครับ ท่านผู้ชมผม ผมได้มามาต้องหรือกระท่อนเยอะมากครับ ท่านผู้ชม ทั้งต้นได้ขนาดนี้ครับ <laughs> ประมาณสิบลูกครับ นี่ครับผมก็ฮอนะครับฮอแล้วครับ นี่ผมก็ฮอ ใหญ่กว่าครับพอหน้าผมครับ มันหล่นครับ ผมฮอประมาณสัก ร้อยลูกในประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็หล่นตัวทุกวันทุกวันครับหล่นลงมาครับ สาเหตุที่ที่หนึ่งก็คือ เขาแตกจุดต้นเลยครับหล่นลงมาเลย เหตุที่สองก็ แมลงวันทองเขาเจาะเมื่อตอนเขา เมื่อจอนเมื่อตอนเขาดิบๆแล้วครับนี่นี่ครับ แล้วก็ กระรอกครับ กระรอกมาเจาะหัวนะครับขณะเขาหอแบบนี้นะครับเขาเจาะหัวเจาะหัวแบบนี้เลยครับ เจาะบนบนนี้หัว <laughs> กระรอกฉลาดมากครับ <laughs> นี่ครับได้ประมาณสิบลูก <laughs> เมื่อผมเอาหม กระท่อนหรือมาต้องลงแล้วนะครับ ผมคงจะตอนกิ่งเขาแล้วครับนี่ครับ มันติดถนนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับถนนแล้วนี่ วันนี้ผมก็คงจะ เอาใบไม้เนี่ยไป ไปทิ้งแล้วครับ ผมก็ไปทิ้งในในสวนนะครับเอาวางไว้เฉยๆนะเดี๋ยวเขาก็ประมาณสัก หกเดือนเจ็ดเดือนเขาก็ ยุ่ยลอยย่อยสลายหมดแล้วครับเอาไปไว้ปื้นต้นไม้นะครับ ผมบ่ใครเผาครับเพราะผมเอาไปป๊อบเนี่ยผมจะไปไว้ปื้นต้นไม้นะครับ ย่อยสลายหมดแล้วครับ <laughs> เป็นปุ๋ยไปแล้วครับ นี่แบบนี่มาถึงปีครับเดี๋ยวก็ย่อยสลายหมดครับมันแบบ มันจะพวกมันจะเปยไปเลยนะครับท่านผู้ชม แต่เขาต้องวางกระจายกันนะครับกระจายใจไปปูปูไปเดี๋ยวเขาก็พวกกินจะกินเป็นปุ๋ยไปเลยครับท่านผู้ชม ผมทดลองอ่ะได้ผลครับ <laughs> แต่มันจะเก๊ะกะเก๊ะกะตาข้างแรกนะครับ เอาพอกันเลยครับนี่ผมจะเก็บไว้ก่อนครับ <laughs> เอามาอวดท่านผู้ชมมาได้ <laughs> เราก็จะเก็บใส่ รถกลับบ้านแล้วครับ
เออ เออ แล้วผมจะดูเขาออกเขาออกนะ
ครับ อัดเข้าจนแน่นครับเกือบเสร็จละ <laughs> เสร็จนี่ผมคงจะหาวิธีใส่เอาถุงปุ๋ยมาใส่ครับ <laughs> เดี๋ยวหาถุงปุ๋ยมาใส่ครับ เกือบเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ใบไม้นี่ผมก็บ่ได้ทิ้งได้ขว้างครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมจะเอาไปใส่ พรุ่งนี้ผมคงจะเข้าสวนแล้วครับ ผมจะเอาไปใส่ ข้างๆต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนผมปลูกมาสองปีแล้วครับ อันพรุ่งนี้ไปพอต้นทุเรียนครับ ว่าต้นทุเรียนที่ผมปลูกไปสองปีแล้ว เขาเติบใหญ่มาถึงขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ผมจะเอาใบไม้เนี่ยครับไปใส่นะครับ ผมจะเอาไปปลูกแล้วครับ <laughs> คือเขาเป็นสารอาหารอินทรีย์นะครับท่านผู้ชม เอาพวกนี้เอาเก็บเอาไปทำเป็นปุ๋ยครับ คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมคงจะเอาไป ไปทิ้งในสวนครับ พอดีว่าจะถ่ายทำไปตอนอันจบเลยกับ พอดีว่ายังไม่ได้ครับเพราะว่า เสียงเพลง หน่วยหมู่บ้านเปิดเปิดออกมาครับเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพลงครับท่านผู้ชมบ๊ายบายลาไปก่อนครับสวัสดีครับ <laughs>